อลังการมาก ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ผมบอกเลยว่ากรี๊ดแน่นอนนะครับ ตั้งแต่ห้องแรก ห้องแรกก็เอาแล้วนะครับ
ไรเดอร์สายมดทั้งหลายแหล่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะ
ตอบโจทย์คนวัยพี่ได้อย่างดีมากๆเลยนะครับ คุณมางานนี้ อิ่ม
นานๆทีนะคะ ไอ้มดแดงจะจัดครั้งหนึ่งค่ะ
มาครบกันทั้ง สาม ยุคเลยนะครับ ตั้งแต่ยุคโชวะ เฮเซ แล้วก็ยุคเรวะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีบอร์ดที่แสดงประวัติ แล้วก็อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับมดแดง
Exhibition ที่รวมทุกยุค ครบครัน ครบเครื่องนะของเก่าๆหาดูยากๆ แล้วก็รวมถึงมดที่ตัวเท่าคนจริง หนึ่งต่อหนึ่ง เต็มๆ accessory ที่หาดูไม่ได้นะฮะ แล้วก็ประวัตินักแสดงนักแสดงเห็นตัวละครครบ น่าจะเกือบทุกตัว เป็นร้อยๆตัว ยิ่งใหญ่อลังการฮะ
ถ้าใครสนใจนะคะ อยากเชิญชวนทุกคนนะคะ ได้มาร่วมงานได้มานึกถึงวันวานสมัยเด็กนะคะ ใครที่มาแล้วรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าบรรยากาศภายในงานนะคะทำให้เราเนี่ยได้เห็นเกี่ยวกับเข็มขัดนะคะ ของมดแดงเลยหรือว่าเกี่ยวกับชุดนะคะ หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ยังไงนะคะ ก็ฝากทุกท่านนะคะ มาชมที่นี่ได้เลย
สำหรับงาน Kamen Rider ห้าสิบ ปี Exhibition นะครับ เปิดวันนี้ถึง สิบสาม กรกฎาคมนะครับผม ไม่อยากให้พลาด รีบมาดูด่วน แจับ
The Masked Rider Exhibition ยี่สิบเก้า เมษายน ถึง สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์การค้า MBK Center ชั้น สี่ Zone A ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ ซิป Event